สวัสดีครับลุงกับป่าว่างจะพาไปไหว้ศาลพันท้ายนรสิงห์ที่สมุทรสาครครับไป ครับในเบื้องต้นก่อนอื่นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงครับฝากกดไลค์ครับ นะครับ แล้วก็ช่วย นะครับเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับขอบคุณครับนะครับไปเดินทางด้วยกันเลยครับ วันนี้ครับไหนๆก็มาแล้วเราจะไปไหว้ นะครับแล้วก็ไปดูประวัติของ ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันเลยไปครับ ครับก็ง่ายๆนะครับผมก็ออกมาจาก สามพรานนะครับเราก็มาแวะ รับสินค้า นะครับแล้วก็ ตอนนี้เหลือประมาณ2 กิโลครับก็จะไปถึงศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับตอนที่ผมพอจะรู้ประวัติก็คือพันท้ายนรสิงห์นี่เป็นคนซื่อสัตย์นั่นแหละครับ น่าจะสมัยพระเจ้าเสือหรือว่าพระเจ้าสรรเพชญนะครับสรรเพชญที่8ตั้งแต่สมัยพ.ศ. 2200 ประมาณนู้นแหละ 2247 โดยประมาณนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูทางเขากันเลยเราจะไปอ่านประวัติกันไปครับ ครับ พอมาถึงนี่ก็เลี้ยวซ้ายว่าจะไปศาลพันท้ายนรสิงห์ ปุ๊บ นี่ครับนี่ศาล พันท้ายนรสิงห์ เราก็เริ่มเข้ามาแล้ว นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างในกัน นี่แหละ โอเคศาลพันท้ายนรสิงห์ ไปครับเดี๋ยวจะหาที่จอดรถก่อน ครับตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
รูปลงได้เลยครับ ได้ครับ
นี่โอ้ เดี๋ยวลุงกับป้าจะไปนู่นครับบริเวณกว้างขวางกว่าเดิมผมว่าผมมาตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ว
ตู้ใส่กระถางก็กระถางตู้ถางกันได้ครับ ได้
นี่ครับไปเดี๋ยวเราไปไหว้
ธูปจุดเทียนบูชากันข้างล่าง
นะครับไปดูประวัติศาสตร์เราไปไหว้ก่อนครับผมไป
ส่วนพระที่จะเทียนจุดธูปหลังจากที่ท่านได้กล่าวคาถาบูชาองค์พ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูได้ตามราคาเลยนะครับ เอามาเป็นคู่นะสำหรับไก่มงคลนะครับ เอาราคาไหนก็ใส่ตู้ราคานั้นเนาะ ใช่ครับใส่ตู้ได้เลย
อุทยานประวัติศาสตร์พันท้ายนรสิงห์ตั้งอยู่หมู่ที่3ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เท่าไหร่
ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ เล่มที่53เมื่อวันที่27มกราคม2479นะครับ เรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์ปรากฏอยู่ในราชวงศาวดารนะครับกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับโดยสมเด็จพระเจ้าสรรเพชญ์ที่8หรือพระเจ้าเสือนะครับ ประพาสปากน้ำสาครบุรีจังหวัดสมุทรสาครในปัจจุบันนะครับเพื่อทรงเบ็ดด้วยเรือพระที่นั่งเอกชัยแล้วก็ มาก็เขาเรียกว่าให้พันท้ายนรสิงห์เป็นคนบังคับท้ายเรือแล้วก็ มาเจอ คลองบริเวณดังกล่าวมีคดเคี้ยวพันท้ายนรสิงห์พยายามคัดเรือพระที่นั่งอย่างระมัดระวังแต่ไม่อาจหลบเลี่ยงอุบัติเหตุได้ หัวเรือพระที่นั่งชนกิ่งไม้หักลงไปนะครับ พันท้ายนรสิงห์รู้โทษดีว่าควร ความผิดครั้งนี้ถึงประหารชีวิตนะครับ ก็พยายาม ก็จึงได้
สาธุนะครับอนุโมทนาบุญนะครับ มาร่วม
พิจารณาเห็นว่าตัวเองสมควรโดนประหารชีวิต
ทำบุญ
แต่พระเจ้าสรรเพชญทรงพิจารณาเห็นว่าอุบัติเหตุเป็นการสุดวิสัยไม่ใช่ความประมาทจึงพระราชทานอภัยโทษให้ แต่พันท้ายนรสิงห์ยังกราบบังคมยืนยันขอให้ตัดศีรษะตน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่นะครับศาลพันท้ายนรสิงห์
โอเคครับอ่ะสาธุนะครับ
จะเป็น100หรือจาก20 บาท นะเราก็มีของแจก
ครับ นี่คือเรือนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเรือจำลองมาหรือว่าเป็นเรือสมัยนั้นจริงๆครับ นี่คือบริเวณนะครับ
เห็นบอกว่าก่อนจะมีศาลเล็กๆอยู่นี้เป็น
ปึ๊บร้านค้ารอบข้างนะครับก็มีไก่
คือเมื่อก่อน
นี่คือ
ศาลดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นศาลแบบศาลสังกะสีศาลเล็กๆอะ
วิดีทัศน์นะครับ หรือว่า เนี่ยครับ
ที่ตั้งอยู่ติดกับคลองสนามชัยและช่วงหัวโค้งเนี่ยเป็นคลองโคกขาม
มีประวัติเลยนี่เห็นไหมครับ ก็มานั่งฟังประวัติได้เลยนะครับ
แล้วกาลเวลาเนี่ยมันทำให้ผุพัง
เรือโบราณก็จากโรงเรียน วัดบ้านไร่ประชานุกูลนะครับนี้ มาทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์เนาะ
มัคคุเทศก์น้อย ซึ่งจะได้มา ให้คำตอบกับอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็ บอกให้มา เอา ยังไงมาแล้วก็ไหว้พ่อกัน นะ
ได้19 9ดิ
ฮะ
19 9
19 กับ 9ดูในบอร์ดนะถ่ายรูปดิเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปไป
แย่ดิ
เบอร์ 9อยู่โน่นเบอร์ 19อยู่ รอไปนี่เลยนะครับพี่น้องครับ นะ สำหรับทุกท่าน หนังหน้าไฟก็คือเดินครับพี่น้องครับ นะ ทั้งที่เราได้พร้อมแล้วที่จะสร้างที่จะทำก็ต้องรอหนังสือไปก่อนนะ แต่ว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำสักที
เดี๋ยวเราจะพาข้างบนกัน
อยากทำแล้วครับแต่ยังทำไม่ได้ว่ามันทำให้เราติดนะรักษากฎมนเทียนบานยอมสละหัวตัวเองสละนั้นคือ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ
สวัสดีค่ะหนูมัคคุเทศก์น้อยน้องมินนี่ค่ะ
นะครับ อีกไม่เท่าไรเดี๋ยวก็เข้าหูเดี๋ยวก็เล็งไว้แล้ว
เราเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่
นะครับ
5 ค่ะมาจากโรงเรียนวัดบ้านไร่ประชานุกูลค่ะพวกเราเป็นมัคคุเทศก์น้อยประจำศาลพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
พอเรียนเขียนแล้วแกจะเข้าหูอยู่ นะ โอนไปลอยไปเข้าหู บางทีมานะมา มาในรูปแบบที่น้องเคยไปมาทำบุญรูปแบบ
ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวศาลพันท้ายนรสิงห์
เด็กเขาตกปากทีเด็กเขานึกบนไว้เข้าหู
ตำบลพันท้ายนรสิงห์
เออรีบเรียนให้มันดีเว้ย
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
มันบนมาเข้ามา
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นสถานที่รำลึกถึงพันท้ายนรสิงห์
ก็ดีกันเนาะ ก็ดีเหมือนกัน ได้เสียตังค์เร็วๆสร้างเร็วๆจะได้ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวเกิดอะไรฝนตกมา
วีรบุรุษแห่งความซื่อสัตย์ ศาลแห่งนี้มีเนื้อที่กว่า 100ไร่ มีจุดแส
สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลายจุดด้วยกัน
ไว้รับข้างบน
ได้แก่อาคารกราบสักการะ
ทำแถวดี ทานเข้าไป
จับประหารศาลแม่ศรีนวลเรือโบราณ
คนก็อยากทำคนใส่กระบัง
เรือนไทยอเนกประสงค์
แล้วมีบางคนบอกฟังน้ำพุ่งเลย
เรือพระที่นั่งเอกชัยจำลอง ป่าชายเลน
นี่ครับ
และตลาดน้ำพ่อพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
นั่นเป็นยังไง นะอันนี้แหละเพราะฉะนั้นเนาะ
พันท้ายนรสิงห์มีชื่อเดิมว่าสิงห์เป็นชาวบ้านนรสิงห์แขวงเมืองวิเศษชัยชาญปัจจุบันคืออำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ก็ ฝากไว้สำหรับทุกท่านนะครับโยมมาบนก็ได้นะครับโยมแต่ ตามอัธยาศัย
พันท้ายนรสิงห์ได้พบกับพระเจ้าเสือเมื่อครั้งแข่งขันชกมวยไทย
ผลไม้มงคลนะก็มีนะครับ ดูที่ตลาดก็มี
ซึ่งพระเจ้าเสือทรงแปลงองค์มาเป็นชาวบ้านธรรมดา
ลืมแล้วจากตลาดใหญ่ ตลาด
และทรงบวชในอุปนิสัยใจคอของพันท้ายนรสิงห์
ก็ไม้เราสีก็มีเยอะแยะ ของถูกเยอะเนี่ย เลยก็เอามาจัด
เงินตู้นี้บริจาคให้ศาลพันท้ายค่ะ
เป็นผลไม้มงคล
จึงโปรดเกล้าแต่งตั้งให้
นะ จะทำอะไรคะ
ค่ะ โปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นข้าหลวงตั้งแต่นั้นเรือพระที่นั่ง
เข้าอ่านที่บอร์ดเลยครับ จะได้หมายเลขอะไรถ่ายไปเลยอ่านแล้วกัน
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
แต่ของได้หมายเลขศูนย์นะ
ช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ปีพุทธศักราช 2247 พระเจ้าเสือเสด็จโดยเรือพระที่นั่งเอกชัยประพาสทางชลมาศมา
29ก็ไม่มีนะมีแต่28 นะ บางคนบอกไม่ใช่ ตรงนี้แหละ
แต่พันท้ายนรสิงห์ยืนกรานยอมสละชีวิตตนเพื่อไว้ซึ่งความถูกต้อง
ที่ตะเกียงนี่แหละ ตั้งไว้สามดวงนี่นะครับนะ ดวงไหนเนี่ยจุดได้ทุกดวง
และก่อนที่เพชฌฆาตจะประหารชีวิต
ยกเว้นดวงใหญ่นะ
พันท้ายนรสิงห์ได้กราบทูลพระเจ้าเสือสองประการคือ
มีเติมน้ำมันตะเกียงดวงใหญ่
1.
มีเติมน้ำมันตะเกียงดับหรือเปล่าวะ
ขอให้ตั้งศาลเพียงตานำศีรษะของตนและหัวเรือพระที่นั่ง
อ๋อ เติมน้ำมันมองไม่เห็น
ที่หักตั้งขึ้นวางไว้คู่กัน
เอา
2. เมื่อสิ้นชีพแล้วให้ทรงกรุณาดูแลบุตรและภรรยาด้วยค่ะ
เชิญนะครับเชิญนะครับ เติมน้ำมันตะเกียงได้ในศรัทธาสร้างแสง
ปไหนกันแล้วลูก
ป .5 ค่ะถ้าอยากตรงนู้นได้นะคะ
สว่างให้ประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองระดับเรื่องน้ำ
เรียนเก่งๆลูกบ๊ายบาย ก็หลังจากที่ไหว้เสร็จลุงก็เดินรอบๆนะครับศาลพันท้ายนรสิงห์เมื่อกี้เนี่ย
สำหรับเทียนเนาะ ส่วนทูปบูชาเสร็จก็ปักที่กระถางธูปใหญ่นี่
น่ารักมากน้องๆนะครับก็นอกจากทำบุญก็ให้
ก็นั่นแหละอธิษฐานคาถาบูชาอยู่ที่ป้ายเนาะ
เขาเรียกว่า เป็นกำลังใจให้กับน้องๆมัคคุเทศก์น้อยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ
เชิญได้นะสำหรับพี่น้อง
โอ้มีห้องน้ำนะครับมีสวนหย่อมมีอะไรเยอะเลยที่นี่นู่นครับ
ประชาชนทุกท่านนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ แต่สำหรับพรุ่งนี้นะครับ
ครับนู่น
ใครอยากจะสร้างบุญสร้างบารมีบรรพชาส
ใช่ ปริญญาธรรม6 ประโยคนะ
บริเว ณ
อกนะ นี่ ธรรมดาแล้วเนี่ย จะได้เป็นนักเล่านะ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
แต่ยัง
สรรเพชญที่8อยุธยาเสด็จประพาสทรงปาปากน้ำ
มีนี่นะ
ล่องเรือเอกชัยมาถึงโคกขามพ่อคลองขดโขนเรือค้ำขัดไม้หักสลายพันท้ายตกประมาสิ้นสติคิด
คนที่เดินรอบเดินเที่ยวแพ้ศูนย์
โดดจากเรือทูลอุทิศโทษร้องพันท้ายนรสิงห์ผิดบทฆ่าเสียเทิน
คนทำงานแพ้เด็ก
หัวกับโขนเรือต้องคู่เส้นทำสาร ภูบาลบำเหน็จให้โทษถนอมใจหนอ
แต่เรา
พันไม่ยอมอยู่ยอมมอดม้วย พระโปรดเปลี่ยนโทษปลอมฟันลูกแทนพ่อพันกาบทูลทัดด้วยท่านทิ้งประเพณี ภูมี ปลอบกับตั้ง ขอบรรลัยพ่อ จำสั่งเพชฌฆาตฟันฟาดก้าวโขนเรือกับหัวพันเส้นที่ศาลแลศาลสืบกิตติคุณเขาคติไว้ในสยาม พระนิพนธ์กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ที่แสดงถึงเหตุการณ์เกิดขึ้นเพื่อยกย่องพันท้ายนรสิงห์คือวีรบุรุษผู้พิทักษ์รักษาพระ ราชกำหนดบังคับของชาวเรือและถวายความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ด้วยชีวิตครับนี่ น้ำพุเรือเอกชัยอธิษฐานจิตโยนเหรียญเข้าเรือแล้วท่านจะโชคดีร่ำรวยครับ เรือโบราณนะครับนี่คือเรือโบราณเลยนะครับที่ขุดเจอ ครับที่นี่อากาศเย็นมากครับนี่คือศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองครับอยู่ หัวเรือครับเรือโบราณนะครับ300 กว่าปีที่ขุดได้ครับ ที่ลุงมาเนี่ยเขาปิดปรับปรุงหลักประหารศาลพันท้ายนรสิงห์หมู่ที่3นะครับ
เอาก็ ทานให้หมดก่อนนะลูก
เนี่ยครับนี่คือหลักประหารเนี่ยครับนี่
ไม่พูดลูกไม่ต้องพูดนะกินให้หมดก่อน
ตรงนี้นะครับเขาปิดปรับปรุงครับนะครับนี่
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
กำลังทำนะครับนี่คือหลักประหารที่พระเจ้าเสือประหาร
เชิญได้เลยครับเสี่ยงโชค อันนั้นเสี่ยงโชคนะ
พันท้ายนรสิงห์ครับ
ถ้าเสี่ยงท้ายแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
หยิบเอา
ศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับผมจำได้วันนี้แหละตอนมาครั้งนั้นมันตรงนี้แหละครับ
อย่าไปยกเขย่าแล้วเดี๋ยวตี อันนี้เขาบอกให้จับ
นี่ครับให้ดูภาพเก่าๆครับนี่เป็นภาพนะครับเป็นภาพถ่ายไว้หลักประหารนะครับนี่
ได้เลยครับทุกท่านเนาะ
เป็นภาพเก่าๆนะครับเนี่ยครับ
สุกินังวัตเมธานัง
นี่คิดว่ากี่เนี่ยครับเป็นภาพเก่าๆหลักประหารสมัยก่อนนะครับ
ตะตุ้งสตังเมมังระไนตุ สาธุ
นี่มีรูปของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีด้วย
ผมจำเข้ามา เห็นก็พูดกันเยอะผมก็เลยจำ
ตอนที่แกน่าจะมาบวงสรวงตอนเล่นหนังพันท้ายนรสิงห์นั่นแหละครับ
มาพูดมั้ง เผื่อพอจะเป็นประโยชน์ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ฟังผ่านไป ปักตู้เรียบร้อยแล้วจะเอาแผ่นทองขึ้นไปปิดองค์ใหญ่ข้างบนอีก สองคนสองอ้าวร้อย
ครับ คืออะไรนะป้าที่จะไป
เอาเลิกเอาเย็นกัน
ครับเดี๋ยวป้าจะพาไปตลาดริมคลองของพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับนี่ นั่น
เหลือไม่กี่องค์นะครับ
ไป
ต้องขออภัยนะ
ป้าด เพลงเลย
มาก่อนได้ ครับช้าหมดแน่นอน
นี่มีด้วยครับ
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดสิว่าเอาบุญ
บริเวณครับ
ยอดยอดดวงใจได้ปลดรักปะพี่ ได้ไหม
ครับนี่คือบริเวณตลาดริมคลอ่งครับ
พี จะขอสัญญาจะรัก ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
มาฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะ
ใช่แม่สตรี
ขนมถังทอง10 บาทครับ
มือสา สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดสิว่า เอา ยอดดวงใจได้ปลดรักรักที่
ก็ร้านค้ามีสองฝั่งครับไปจนสุดนู้นนะครับ คือฝั่งที่ลุงเดินเข้ามา แล้ว
มันเอาเรายากลาปิ้นเป็น
ให้ตามของคนเดียวนะ ใจของคนก็ขอ
ให้แน่แต่ไปยอดชาย
ส่วน
เขาให้
สัตว์ทั้งหลายได้ปวงชน ร่างของตนที่จะเข้าไป ความขยันหมั่นเพียร
ใช่ครับ
นี่แหละ นะเป็นเทพพระเจ้าแห่งความซื่อสัตย์สุจริตยอมสละ
ครับ
ครับด้านหลังศาลนี่นะครับมาเที่ยวนอกจากจะ
ตนได้กล่าว
ใช่ครับ
เที่ยวไหว้
ไม่รู้จะหาวิธีแก้กันยังไงนะ
เรือโบราณนะครับไหว้
ก็เลยต้องสั่งประหาร
ไปเที่ยวตลาดน้ำริมคลองในห้องน้ำสะอาด
ใช่ครับ
ก็สั่งให้เพชฌฆาต
มากครับ
คำสั่งจะเป็นสมัย กรุงศรีอยุธยานะครับ พระเจ้าสรรเพชญเป็นพระเจ้าแผ่นดินโดนประหารนะ ประหารนะ
ครับ
นะนี่ใช่ไหมตั้งแล้วก็ เอาพันท้าย ไปนั่ง สองรักษากฎมนเทียนบาล
ถูกต้อง
ความจงรักภักดีซื่อสัตย์สุจริตในกฎหมายบ้านเมือง
ครับผม
และ เคารพ นี่แหละนะเพราะฉะนั้นนะครับไหว้เลยครับ
ไหว้ได้
เนี่ยพอไหว้ก็เพราะฉะนั้น กราบประหารนี้ ก็คือ นั้นก็เป็นป่า เคยเห็นต้นไอ้นี่ไหมต้นฝาดไหม
ฮะ
ต้นฝาดรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไม้แข็ง
ตอนนี้ก็ลุงก็ป่าก็
ยกทีเดียวก็ได้นะ
ไหว้เซตขอพรเซตแล้วก็เดินไปเที่ยวนะครับตลาดริมคลองเซตนะครับ
อย่าเขา ไม่ได้
ตอนนี้ก็เดินมาด้านหน้าศาลแล้วนะครับมาที่มุมด้านขวามือของศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ
ของหลวงในตกน้ำไปไหลตกไปไม่ นี่ดูแล้วนะ
ครับ
เนี่ยครับ
ของจริงเนี่ยนะ
ก็มีบนบานไว้แล้วนะครับก็กล่าวว่า
เห็นของหลวงด้วยขโมยรวยอย่างเดียว
ถ้ามีบุญนะครับ ตามที่ขอก็คงจะมาถวายไก่นี่แหละครับ
ขโมยปากข้อไปขาย นี่ของหลวง อย่าง เอาคิดกันเอาเองเลยกัน
ครับ
นี่แหละสำคัญ
ครับ
นะอย่าให้ข้อพันท้ายนรสิงห์เราต้องเสียหัวที่กฎหมายที่อย่าให้เคร่งครัด
ครับ
ไปทำอะไรที่จริงว่าได้ผิดไม่ได้ ขึ้นแค่ไปลงเลยสามห้าสอง
โอ้โห
เนี่ย
หลังจากที่ถ่ายด้านขวาแล้วก็ตรงกลางแล้วนะครับ
เป็นจะ5 ตอน 12 ตอนในเมือง
ลุงจะมาให้ดู
และเป็นเค้กเป็นทีได้จะเอารูปแบบไหนบอกได้เลย
นะครับมุมด้านซ้ายครับนี่ ด้านซ้ายก็สวยครับ
สวย
นะครับ ตอนนี้มีเวลามาเนี่ย
นะเดี๋ยว
ผมบอกได้เลยว่า
ตอนบ่ายคณะไปรับกี่โมงให้ไปดู
มีโต๊ะให้นั่งเล่นพักผ่อนนะครับมี
ถ้า ไม่ไกลไม่เกินเหตุ ในเขตตำบลพันท้ายกับโคกขามบางเทียน
ร้านยาเขียวครับ เนี่ย
ครับ
เข ที่ดูดัง
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะให้ดูทางออกนะครับ
มีอะไรบ้างดูนี่ก็
มีหลายอย่างเลย
โอ้มีแต่พญาไก่มีแต่
ที่ลุงหมึกนนท์อยากจะจัดเองก็
ไก่สวยๆมาตรงนี้แล้วก็
ไปซื้อได้เลยในตลาดริมคลอง
ครับ
เอามาจัดเอง
พระเจ้าเสือ
เอามา
ได้
กับพันท้ายนะครับ
จัดเองได้
ท่านคงทรง
นี่ทางมูลนิธิเรามีฐานให้ยืม
โปรดปรานไก่ชนนั่นแหละครับสมัยก่อนนะครับ
ใช่
ให้ยืม ไปร้องเพลงได้เลยนะครับ
ที่เวทีกลางเนาะ
ที่คาราโอเกะผมไม่กล้าไปร้องเดี๋ยวลูกพี่ไล่
ครับ
บอกร้อง
ครับ ก็ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ลุงกับป้าก็มาขึ้นรถแล้ว นะครับ ก็ได้ทำบุญได้ไหว้ได้ดูประวัติศาสตร์ได้ อ่านนะครับ ก็ลักๆครับ พันท้ายนรสิงห์ก็คือเป็นคนมาขับเรือพระเจ้าเสือนั่นแหละครับ ก็อย่างที่ ไกด์หน่อย หรือว่ามัคคุเทศก์หน่อยเขาบอกกันครับ ปั้นเอาฟางมาปั้นหั่นคอก็ยังไม่ยอม เอาดินเหนียวมาปั้น นะครับ หั่นคอก็ยังไม่ยอมนะครับเพราะทั้งที่พระเจ้าเสือก็บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมันเป็นอุบัติเหตุ นะครับ พันท้ายนรสิงห์ก็ไม่ยอมยังไงก็ต้องถูกประหารนะครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ ลุงกับป้านะครับ
อีก 150 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทสมุทรสาคร 2004
ลุงกับป้านะครับ ไปก่อนครับพบกัน EP หน้าขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม สวัสดีครับ